น้องชิมหมดทุกอย่าง
อ่อมไก่เหมือนตอนนั้นเหรอ
อืม ก็อร่อยอยู่ใช่ไหม อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะคนขา อ่อมไก่ค่ะน้ำบ่มีนะเฮ็ดแห้งๆเนาะสิกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าดีเนาะ โอ้โหอ่อมไก่แซ่บๆนัวๆนะคะ น้ำน้อยๆนี่คือยำแหนมนะคะ เอาทำขายเอาน้องทำอะไรเล่นลูกโป่งอีกแล้ว โอ้โห อะ น้องหิวข้าวหรือยังเนี่ยหรือว่าไม่หิว
ใจ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากไลฟ์สดอ่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราช่องสาวน้อยร้อยเอ็ดจะทำอะไรนะ
ไลฟ์สด
จะทำอะไร
ทำแหนม
จะทำอ่อมนะคะ อ่อมไก่นะคะ นี่ซื้อมาจากตลาดนะคะ มีไข่ด้วย มีไข่ มีไก่เนาะ อันนี้เนาะ70 บาทนะคะ ก็ใส่ผักอะไรนะ น้องน้ำตาลจะไปไหน
น้องอยากไลฟ์สด
เดี๋ยวป้าให้ไลฟ์ค่ะ
ถ้าคุณชอบอันนั้นเสร็จแล้วนะหนูจะเอามาเล่นเป็นแพนเค้ก
อะไรแพนเค้ก
ทำเป็นแพนเค้กให้พี่ชิดู
โอ้โห นี่ใบกะเพรา เนาะ อันนี้ผักเขาใส่เลย มีผักต้นหอม ผักชี แล้วก็อะไรนะ ผักขะแยงนะคะ 3 อย่างเด้อ มื้อนี้ เฮ็ดกินแซ่บๆหอมๆนะคะ ได้ซ้ำนี่แหละ แนวกินหันนอกนั้นเป็นแนวขาย เป็นยังไงเนาะ สบายดีบ่เนาะ อันนี้หากระตื่นนอนนะจ้า อันนี้อยู่กรุงเทพกทมเนาะ เห็นแนวขาย มื้อนี้หวยออกจ้าคนจ้า แค่นี้ก็มาล้างไก่กันค่ะ โอ้โห ทำของขายเสร็จแล้วก็จะมา อันนี้นะคะ อ่อมไก่กินกันเด้อทุกคนค่ะ โอ้ยบรรยากาศ ที่ <laughs> กินไก่ไก่เนี่ยไปตั้งไกลๆเลย อาเจ โอ้โหหมุนมากๆล้างไก่กัน ล้างไก่ผักชี โอ้โห ข้างในเขาสั่งมาว่านัวๆจ้ะคนจ้ะ นี่ นี่นะ โอ้มีไข่ด้วยเด้อ ไม่เห็นไม่เห็น ล้างให้มันสะอาดเลยทุกคนจ้ะ พักไว้ก่อน พักไว้ ข้างบนข้างบนล้างผักต่อ ก่อนนี้แค่นี้ ก่อนออกจาก หยิบมาจากตลาด หอมหอม หอมมากเลยโอ้โหแซ่บๆคุณจ๋า ล้างก่อน โอ้ยกรุงเทพกับหอนเต้า ฝนมันจะมาแรงอยู่แล้ววันนี้ อ้อยตัดไปเลย อันนี้บรรยากาศตรงห้องนะคะ จะเข้าไปดูสองคนแม่ลูกทำอะไรกัน นะ <laughs> คนนั้นทำงานนะคะ ทำงานแพ็คของไปขายนะคะ น้องทำอะไร น้องน้ำตาลทำอะไรคะ กินขนมดูหนัง ขนมดูหนังนะคะ ฮะ เรื่องอะไรอะพายุทรายหนังใหม่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะคนค่ะ อ่อมไก่ค่ะน้ำบ่มีนะเฮ็ดแห้งๆเนาะสิกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าดีเนาะ โอ้โหอ่อมไก่แซ่บๆนัวๆนะคะ น้ำน้อยๆนี่คือยำแหนมนะคะ เอาทำขายเอาน้องทำอะไรเล่นลูกโป่งอีกแล้ว โอ้โห ทำเตรียมของไปขายนะคะ น้องหิวข้าวหรือยังเนี่ยหรือว่าไม่หิว เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะคะ
น้องยายชวนไม่นวลเล่นลูกโป่ง
มากินข้าวค่ะทำเสร็จแล้ว นี่ยังข้าวทั้งของหวานได้ไหมเนี่ย นี่ของหวานอะไรอ่ะข้าวก่ำ ข้าวกำข้าวกำแต่ตลาดคือเก่าแหละอันนี้อย่างนี้ สีเหลืองๆอ่ะ
กินด้วยนะครู
กินข้าวด้วยเหรอ
กินข้าวหวาน
เอา
อยากจะลองชิมมาตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ เอาช้อนมาดิ
เห็นน้องก็ใช้น้อง อยาก น้องก็มาเอาช้อนมาอีกแล้ว
นี่เลยช้อนเนี่ย เรานั่งตรงนี้กันไง <laughs> โอ้ยกินแบบหน้าตาแบบจังซี่ได้จ้ะทุกคนจ๋าฟ้าวจ้ะ
อยากจะลองชิมของหวานอันไหนก่อนดีอันไหนอร่อยกว่ากันนะ
มาเปิดเร็ว
อันไหนอร่อยกว่ากันอะวันนี้
เปิดไม่หมดเลยชิมเอาเอง น้ำตาลต้องคนลึกเข้าไปข้างล่างก่อนนะคะ
คนก่อนเหรอ
ไม่ตักกินอ่ะ เห็นป้ากินน่าอร่อยละสิ ก็เลยอยากกินด้วย <laughs> กินข้าวกันนะทุกคนค่ะ อันนี้อันกินถ้วยน้อยๆพอได้ไป
ไม่อร่อยอ่ะ
หืม
มันไม่อร่อยเลย งั้นแบบ
ปั้นข้าวปั้นข้าว สวัสดีพี่ๆทาง YouTube
อืม
อ่อมไก่ข้าวเหนียวจ้า น้องมันมาชิมเอง น้องก็ทำอย่างนี้ขึ้นมา น้ำกะทิมันลงไป เราจะไปกินแต่กะทิเหมือนเธอ ขนมผู้เฒ่าเป็น น้องขึ้นมาแบบนี้ กินบ่เป็นเนี่ย ย่ำถือเสียงตะไคร้
อันนี้อร่อย
ขอเก็บใบมะกรูดออกก่อน อ่อมไก่ค่ะ
อ๋อต้องคนให้มันเข้ากันเหรอ
ตักขึ้นมา ใครจะไปกินแต่กะทิเลย
เดี๋ยวหนูคนดีกว่า
<laughs>
หน้าตาไม่ค่อยน่ากินแต่ก็ต้องลอง ไม่น่ากินแล้วมันก็ตักไม่ได้
หนูไปเขี่ยเล่น <laughs>
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้ อันนี้ไม่อร่อยรสชาติเค็มอ่ะ
ก็หนูไปกินแต่กะทิมันจะเค็ม กินข้าวกับผัก ผักจ้า
บายบายนะทุกคนไม่ไหวละ ไม่อร่อยวะ
<laughs> ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
อ่อมนะ
ชิมหน่อยนะ
กินมั่วแล้วกินมั่วแล้ว
หมู หรือผักอะไรมันก่อน
น้องชิมหมดทุกอย่าง
อ่อมไก่เหมือนตอนนั้นเหรอ
อืมก็อร่อยอยู่ใช่ไหม มันนัวดีใช่ไหม นี่ผัก ผักอยู่ข้างล่าง นี่กินแบบนี้แซ่บ ไปแล้ว <laughs> กินง่ายๆนะ ง่ายแบบบ้านเรา วันไหนไปตลาดก็มีของกิน วันไหนไม่ไปก็กินมาม่า แซ่บจ้า ฟิน <laughs> ไม่ได้ตำตะไคร้ไง ถ้าตำตะไคร้มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ เฮ็ดแบบฟ้าวๆ อีกแล้ว ไปตั้งบ้างไหน ต้องไกลๆ โอเค ไม่เห็นชัดเจนหน่อย แดดเริ่มตา ไก่หยาบอยู่นะ ไก่ตลาด <laughs> แซ่บอยู่ เพราะว่าไก่มันหยาบ ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามนะคะ หน้าตา บางมื้อก็งาม บางมื้อก็บ่งามเด้อ <laughs> เราจะยาวไป ไปแล้วค่ะ